สวัสดีค่ะวันนี้คุณครูจอยนะคะ จะมาทดลองวิทยาศาสตร์ โครงการวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ เกี่ยวกับทอร์นาโดในขวดนะคะคือการเกิดการเกลียวคลื่นของน้ำนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะขั้นตอนที่หนึ่งให้น้อง ทุกคนนะคะพลิกขวดอีกด้านหนึ่งค่ะตั้งเร็ว เต็งๆทำถูกไหมลูกลุกขึ้นนะฮะเลยพลิกเลยค่ะ ทุกคนเลยค่ะน้องบัวลุกขึ้นค่ะน้องบัว จับตรงนั้นเลยค่ะจับเลยค่ะ
น้ำมันปั๊มน้ำมันปั๊ม
เป็นสีอะไรคะน้องเต็งเต็ง สีอะไรคะลูกสีอะไร สีอะไรครับ น้องสบายทำเร็วค่ะน้องสบายเร็ว
มันปั๊มเลยมันปั๊มเลย
สีอะไรครับสีอะไร สีอะไรครับ
น้ำมันเลย น้ำมันแล้ว น้ำมันน้ำมันน้ำมันเลย น้ำมันแล้ว น้ำมันแล้ว น้ำมันแล้ว